โอ้ลุยต่อลุยต่อครับผม อ่ะก็ยังอยู่กับทีมงาน SANY อยู่นะครับสามคัน โอ้บุงกีใหญ่มากครับ ดูฮะ พลังขุด ที่รุนแรง โอ้ย แสดงว่า บุงกีหนึ่งนี่น่าจะหนักเอาเรื่องนะครับนี่เพราะว่ายื่นมือไปไกลๆนี่ ตูดกระดกเลยนะครับ เนี่ยสังเกตนะ โอ้รอบนี้ไม่กระดกนะครับ โอ้ไวมาก โอ้แรงดีจริงๆนะครับ SANY นี่ เครื่องไม่ค่อยโหลดเลยครับ หรือว่ารถใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ โอ้โหดูฮะ นี่แค่เอาไปสี่บุ้งกีนะนี่ สี่บุ้งกีหรือห้าบุ้งกีจำไม่ได้แล้ว เนี่ยโอ้โห จ้วงแต่ละที โอ้โห น่าจะเป็นตันอะ ถึงหรือเปล่าครับผม อืม <laughs> จิ้มเข้าไปแต่ละทีนี่ แทบจะมิดบุ้งกีไปเลยอ่ะ ดูดูดู โอ้โห พลังเหลือล้น นี่ SANY เอส วาย สองร้อย ซี สองตัวนะครับแล้วก็ SANY เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี หนึ่งตัวนะครับอยู่ไกลๆนะฮะพี่ใหญ่ แต่ว่าตูดเขาไม่เหมือนใครฮะตัวใหญ่อะ น่าจะเป็นรุ่นใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับตูดไม่เหมือนกัน คนละรุ่นคนละปีหรือเปล่า เนี่ยเป็นการส่งดิน ให้กันไปทำคันนะครับผม ทำคันน้ำ หืมป๋าจอดทำไมอ่ะ เนี่ยขุดไปขุดมาฟันหักเลย รถป๋าแก เดี๋ยวฟันหายไป ซีกหนึ่ง ไปโดนอะไรไม่รู้ โอ้โหกำลังเหลือๆเลยฮะ โอ้แดดนี่เดี๋ยวก็ผุดเดี๋ยวก็โผล่อยู่แดด <laughs> เหมือนฝนจะตกอีกแล้วครับ โอ้ พลังเหลือล้น มาแล้วมาแล้วปึ๊บ จ้วงเข้าไป เอาจ้วงเข้าไปป๋าโอ้ย เกือบเอาไม่ทันฮะมันจะพังอยู่แล้วเมื่อกี้นี่ โอ้ไวมากครับไวมากการทำงานของป๋าแก ถือว่าคล่องเลยครับ ไม่มีโหลดเลยครับรุ่นนี้ ข้างล่างนี่เป็นดินกะทินะครับแล้วก็เอาลงไปอีกข้างล่างนึงก็เป็น ดินเหนียวดินแข็งนะครับ นี่ขนาดไม่เจอหินนี่ฟันยังหักเลย หรือว่าฟันเล็กฟันบางหรือเปล่านะครับ ตอนแรกผมมาฟันยังยังอยู่อยู่นะ จ้วงเข้าไปครับ เอาจ้วงป๋า เอ้ย โอ้ ถือว่าคล่องตัวมากเลยครับป๋าแกดู จ้วง เอ้ยสู ไปครับเดี๋ยวพาไปดู ข้างบนหน่อย นี่ฮะ อันนี้ไม้ไม้จิ้มฟันนะครับนี่ไม้จิ้มฟันรถรถขุดนะครับ ต้องมีนะครับ ไม่มีนี่ไม่ได้นะครับผมดินเหนียว เนี่ยคันนี้ก็สองร้อยซีมันคันครับ โอ้โหใจเย็นใจเย็น นี่ครับ ต้องเป็นทีมงานเดียวกันนะถึงจะทำงานเข้าใจกันเนาะ แต่ว่ามืออาชีพเขาไม่จำเป็นต้องทีมเดียวกันนะครับผม มองตาก็รู้ใจ แต่ว่าอันนี้เป็นทีมเดียวกันนะครับ <laughs> ซานี่สามคันเลย ป๋าแกบอกว่าจะมาอีกคันหนึ่งอยู่ครับคันที่สี่ ตอนนี้กำลังวิ่งลูกลังลูกลังอยู่ เดี๋ยวตามมาว่างั้นนะ งานนี้น่าจะจบที่แปดคันนะครับรถขุด มันจะมีทีมงานโคเบโคอีกครับสี่คัน อยู่หน้างานนี้นะครับทั้งหมดเป็นแปดคันนะครับ โอ้ไวทั้งสามคันแล้วครับแล้วก็ใหม่ๆทั้งนั้นเลยเนาะ ไปเดี๋ยวไปดูพี่ใหญ่นะครับ โอ้โห มือยาวมาก เนี่ยเดี๋ยวมาดูพี่ใหญ่หน่อย คันนี้ตูดไม่เหมือนเพื่อนเลย โอ้เดี๋ยวขึ้น ขึ้นไปถ่ายตรงบนจอมปลวกดีกว่า <laughs> จะได้ภาพมุมสูงๆหน่อย อ่าเอาเรื่องคราวนี้แดด <laughs> ไม่ได้เอาร่มมาซะด้วย นะฮะบ้านผมก็อยู่นู่นหลังคาก็ ฟ้าไอ ขยับขึ้นไปหลังคาก็เขียวนะฮะนี่ฮะบ้านผม นะห่างจากบ้านผมประมาณห้าร้อยเมตรอะ เนาะ ไม่ไกลนะครับหน้างานตรงนี้ เอาดูพี่ใหญ่หน่อยครับ โอ้ย ขึ้นมานึกว่าจะสบายไม่ใช่แล้ว มดแดง เอาดูพี่ใหญ่หน่อยครับผม โอ้คันนี้คันนี้ตูดน่าจะใหญ่กว่าสองคันนี้หรือเปล่า เนี่ยฮะ รุ่นนี้เป็นตัวหนังสือบุ๋มนะครับ นี่สองหนึ่งห้าสี่ อันนี้น่าจะเป็นสติกเกอร์ติดเอานะครับเนี่ย เนี่ยนะสติกเกอร์ติดเอานะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวหนังสือบุ๋มนะครับโอ้แดดร้อนมากแล้ว อ่ะ เดี๋ยวชมกันสักนิดนึงนะ โอ้พลังเหลือล้นจริงๆครับ ซานี่นี่ เอาจ้วงพี่จ้วงเอ้ย โอ้ไม่ไหวครับมดกัด <laughs> ตอนแรกว่าจะมาถ่ายมุมสูงให้พี่น้องดูหน่อย ไม่ได้ฮะมดกัด โอ้สวยสวยสวยคันนี้น่าจะใหม่กว่าเพื่อนนั่นนี่ มีแต่คันเสียงนิ่มๆนะครับผมไม่มีโหลดเลยอ่ะ ไม่มีโหลดเลยครับ โอ้โหดูดิ โอ้สุดยอดจริงๆครับสุดยอดจริงๆเนาะ เป็นเป็นภาพเป็นเป็นภาพที่น่าประทับใจนะ <laughs> เห็นรถรถหลายๆคันอย่างนี้ทำงานด้วยกันเนาะ โคตรชอบเลยผม หลายคันมาก เดี๋ยวรอดูอีกนะครับเขาจะมาอีกคันหนึ่งอยู่ว่างั้น เอาโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะไปถ่ายคันไหนไปถ่ายอยู่ไหนฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ